ธรรมะต่ออายุ ดูก่อนอานนท์ ครั้งหนึ่งเมื่อเราตถาคตอยู่ที่อุเทนเจดีย์ เมืองไพศาลี เราได้พูดกับเธอว่า อานนท์ เมืองไพศาลีนี้น่ารื่นรม อุเทนเจดีย์ก็น่ารื่นรม ใครก็ตามถ้าเจริญอิทธิบาท 4 ประการ ทำให้มาก ทำให้คล่องตัวดุจยาน ทำให้เป็นดุจพื้นที่มั่นคง อบรมฝึกปรือ เริ่มอย่างดีอย่างถูกต้อง เขาผู้นั้นถ้าปรารถนาจะพึงอยู่ได้ตลอดกัปหนึ่ง หรือเกินกว่ากัปหนึ่ง อานนท์ อิทธิบาท 4 นี้ เราตถาคตเจริญ ทำให้มากแล้ว ถ้าเราตถาคตปรารถนาจะพึงอยู่ได้ตลอดกัปหนึ่ง หรือเกินกว่ากัปหนึ่ง พุทธดำรัสนี้ตรัสกับพระอานนท์ สาเหตุที่ตรัสเรื่องนี้เนื่องมาจากเกิดแผ่นดินไหว พระอานนท์ตกใจจึงเข้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ รายงานว่าแผ่นดินไหวพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่า แผ่นดินไหวนั้นด้วยสาเหตุ 8 ประการ นั่นก็คือ 1. พระโพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์พระมารดา 2. พระโพธิสัตว์ประสูติ 3. พระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า 4. ไหวเพราะพระพุทธเจ้าทรงหมุนกงล้อคือพระธรรม หมายถึงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร 5. ไหวด้วยลม 6. ไหวด้วยเป็นผู้มีฤทธิ์บันดาล 7. ไหวเพราะพระพุทธเจ้าทรงปรงอายุสังขาร 8. ไหวด้วยการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พอฟังดังนั้น พระอานนท์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดอยู่แล้วก็เข้าใจทันทีว่าชะรอยพระพุทธองค์ทรงปรงอายุสังขารแล้ว ปรงอายุสังขารก็คือการตัดสินพระทัยที่จะปรินิพพาน จึงกล่าวกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์ทรงยืดพระชนมายุต่อไปอีกหน่อยหนึ่งเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่า สายเสียแล้วอานนท์ ก่อนนี้เราได้ให้นิมิตโอภาสบอกใบ้แก่เธอหลายครั้ง หลายสถานที่ แต่เธอก็ไม่รับรู้ ไม่เชิญให้เราตถาคตอยู่ต่อ บัดนี้เราได้รับคำเชิญของมารให้ปรินิพพานแล้ว พระอานนท์เสียใจมาก ว่ากันว่าปลีกตัวไปเหนี่ยวสายยูประตูกระท่อม ร้องไห้คร่ำครวญพักใหญ่ ด้วยความเสียดายอาลัยอาวรณ์ว่าพระพุทธองค์จะเสด็จปรินิพพานแล้ว ตัวท่านเองยังเป็นเสขะ คือยังเป็นบุคคลที่ต้องฝึกฝนอยู่ ยังไม่บรรลุพระอรหันต์ แล้วจะทำอย่างใด จนพระพุทธองค์ทรงเสด็จมาปลอบโยนว่า ให้พยายามต่อไป ในไม่ช้า เธอจะทำที่สุดของทุกข์แน่นอน ประเด็นที่จะนำเสนอวันนี้ คนเราต่ออายุได้จริงหรือ เรื่องนี้ท่านเจ้าคุณพระธรรมโกษาจารย์ ประยูร ธรรมจิตโต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มจร.ในขณะนั้น เล่าให้ฟังว่า วันหนึ่ง ท่านไปเทศถวายในหลวง ในงานพระราชพิธีสวดพระบรมศพสมเด็จย่า ท่านได้แสดงเรื่องอิทธิบาทว่าสามารถยืดอายุได้ แต่คงไม่ได้ขยายรายละเอียด พอเทศจบ ในหลวงขณะถวายเครื่องไทยธรรมแก่พระผู้เทศ พระองค์ทรงรับสั่งถามว่า อิทธิบาททำให้อายุยืนได้อย่างไร ท่านเจ้าคุณไม่นึกว่าจะถูกถามอย่างนี้ จึงพยายามอธิบายว่า อิทธิบาทเริ่มด้วยฉันทะ ความจงใจ ความตั้งใจ ถ้าคนเรามีความตั้งใจจะมีชีวิตอยู่ และมีความรักงานที่ทำอยู่ ตั้งใจยังไม่อยากตายจนกว่างานจะสำเร็จ ก็สามารถยืดอายุไปได้ อะไรทำนองนั้น ในหลวงฟังแล้วตรัสว่า เข้าใจแล้ว อิทธิบาทสี่ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ยืนยาว การต่ออายุนั้น โบราณทำกันมาหลายแบบหลายวิธี เช่น พิธีบังสกุลเป็น เมื่อมีคนป่วยหนัก ท่าทางจะไม่รอด ญาติพี่น้องมักจะนิมนต์พระมาทำพิธีบังสกุลเป็นตามปกติ พระจะบังสุกุลคนตายเท่านั้น ในกรณีนี้ท่านจะบังสุกุลคนเป็น จึงเรียกพิธีนี้ว่า บังสุกุลเป็น บทสวดก็มีต่างหาก ไม่เหมือนบังสุกุลทั่วไป และก็ปรากฏว่าได้ผล ผู้ป่วยมักจะหายวันหายคืน 2. นิมนต์พระมาสวดให้ผู้ป่วยฟัง ส่วนมากจะสวดโพชฌงคปริตร เนื่องจากมีเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาล พระสาวกผู้ใหญ่ คือพระมหากัสสปะ พระโมคคัลลานะป่วยหนัก พระพุทธองค์ทรงมีบัญชาในพระสาวกสวดโพชฌงคปริตรให้ท่านทั้งสองฟังแล้วหายป่วย คราวหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงพระประชวรจึงรับสั่งให้พระสาวกสวดโพชฌงคปริตรถวาย พระองค์ทรงสดับแล้วก็หายพระประชวร 3. การทำบุญทั่วไป ทำบุญ เช่น ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เป็นการสร้างบุญกุศล หรือสร้างเงื่อนไขที่ดีๆขึ้นในตัวเรา อานุภาพบุญกุศลก็อาจช่วยยืดอายุได้สักระยะหนึ่ง ในคลิปก่อนๆหน้านั้นเคยได้เล่าถึงเรื่องเลี้ยวฝานได้รับพยากรณ์จากหมอดูว่าจะเกิดเหตุอย่างนั้นๆในชีวิต อายุจะเท่านั้นจะได้แต่งงาน อายุเท่านั้นจะได้เลื่อนขั้น แต่ไม่มีบุตร อายุเท่านั้นจะถึงแก่ความตาย ซึ่งปรากฏว่าเป็นจริงทุกอย่างอย่างน่าตกใจ จนต่อมาได้พบพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านแนะนำให้เจริญภาวนา แผ่เมตตาให้มาก ทำบุญให้ทานให้มาก ต่อมาท่านได้บุตรชาย และเมื่อครบอายุที่หมอดูทำนายว่าจะตาย ท่านก็ไม่ตาย อยู่มาได้ถึงอายุ120 ปีจึงสิ้นชีวิต ทั้งหมดนี้แสดงถึงบุญกุศลสามารถต่ออายุได้จริง เรื่องทำนองนี้เหนือสามัญวิสัยจะรู้ได้โดยปุถุชนเช่นเราๆท่านๆ แต่จะไม่เชื่อเลยก็อย่าดูหมิ่น หากจะกล่าวถึงการต่ออายุด้วยอำนาจพระปริตร มีเล่าไว้ในอรรถกถาธรรมบท ธรรมปทัตถกถาน่าสนใจ มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีเป็นอดีตฤาษีชีไพร มีบุตรชายเล็กๆ รูปร่างน่าเกลียดน่าชัง สามีพาภรรยาและบุตรไปเยี่ยมหลวงพ่อเพื่อนเก่า เวลาตนหรือภรรยาไหว้ ท่านฤาษีก็อวยพรให้มีอายุมั่นขวัญยืน แต่พอให้เด็กไหว้ท่านบ้าง ท่านกลับนั่งเฉย ไม่อวยพรอะไร ทั้งสองจึงถามว่าทำไมเวลาให้เด็กไหว้ ท่านไม่อวยพรอะไรเลย ฤาษีก็กล่าวว่าเด็กคนนี้จะอายุไม่ยืน สองสามีภรรยาได้รับฟังทำให้ทั้งสองตกใจมาก จะอยู่ได้มากน้อยแค่ไหนหลวงพ่อ ผู้เป็นสามีก็ถามขึ้น ฤาษีผู้เคร่งยานฟันธงว่าไม่เกิน7 วันเด็กนี้จะต้องตาย จะให้ทำอย่างไร ลูกชายถึงจะมีอายุยืนยาว ผู้เป็นสามีก็ถามอย่างละล่ำละลัก ฤาษีตอบว่าอาตมาไม่ทราบ รู้แต่ว่าอายุจะไม่ยืน แต่จะทำอย่างไรจึงจะต่ออายุได้ข้อนี้ไม่ทราบ มีแต่ท่านผู้หนึ่งอาจจะช่วยได้ ฤาษีได้บอก ความหวังที่ลิบหลีค่อยเรืองรองขึ้นมาบ้าง ท่านนี้ก็คือพระสมณโคดมพุทธเจ้า หลวงพ่อฤาษีบอก ทั้งสองสามีภรรยาจึงพาบุตรชายไปไหว้พระสมณโคดมพุทธเจ้า ขณะทั้งสองไหว้ พระพุทธองค์ก็ตรัสอวยพรให้มีอายุมั่นขวัญยืนแบบเดียวกับฤาษี พอเด็กไหว้ พระองค์กลับประทับนิ่งไม่ตรัสอะไร เมื่อกราบทูลถามก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกับที่ฤาษีบอก ทั้งสองจึงกราบทูลขอให้ทรงต่ออายุให้บุตรชายของตน พระพุทธองค์ทรงรับสั่งให้พระสงฆ์เตรียมปรำพิธีสวดพระปริตร เอาด้ายสายสิญจน์ขึงเป็นวงกลม7 ชั้น ให้เอาเด็กนอนภายในวงสายสิญจน์ พระสงฆ์เปลี่ยนกันสวดพระปริตรเป็นชุดๆ ไม่ขาดตลอด7 วัน 7 คืน ว่ากันว่ายักษ์ที่จะมาเอาชีวิตเด็กไม่มีโอกาสฆ่าชีวิตเด็กได้ เพราะขณะพระสงฆ์สวดพระปริตรบรรดาเทพน้อยใหญ่พากันมาฟังการสาธยายพระปริตร เทพที่มีศักดิ์น้อย เมื่อเทพผู้เป็นมเหสักหรือมีศักดิ์มากพากันมา ก็ถอยออกไปยืนอยู่รอบนอก แล้วทีนี้ยักษ์ซึ่งไม่มีศักดิ์อะไรสักขั้น ไม่ว่ามากหรือน้อย ยิ่งต้องถอยห่างออกมาห่างออกมา หาโอกาสเข้าไปจับเด็กกินไม่ได้ ก็เลยอดว่าอย่างนั้น พระคัมภีร์ยังกล่าวว่าพอพ้น7 วัน เคราะห์กรรมของเด็กว่าจะสิ้นอายุก็หมดสิ้นไป เด็กน้อยจึงได้รอดชีวิต ไม่รอดเปล่าๆ กลับมาอยู่ได้จนถึงอายุ120 ปี อดีตเด็กน้อยคนนี้จึงมีชื่อภายหลังว่า อายุวัฒนกุมาร หรือกุมารผู้ที่มีอายุยืน เนื่องจากเป็นคัมภีร์ในรุ่นหลัง จึงจะต้องฟังด้วยโยนิโสมนสิการ คัมภีร์อรรถกถานี้แต่งสมัยพระพุทธศตวรรษที่ 10 ที่ศรีลังกา โดยพยายามโยงให้ถึงสมัยพุทธกาล ก็คือให้เข้าใจว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้า มีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจ เช่น ธรรมเนียมการขึงสายสิญจน์รอบประรำพิธี ไม่ปรากฏว่าในสมัยพุทธกาลมีการใช้ด้ายสายสิญจน์ ยิ่งสวดพระปริตรเพื่อป้องกันภัยต่างๆ ก็กระเดียดไปทางไสยศาสตร์มากกว่าเจริญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ดังที่ปรากฏแพร่หลายในศรีลังกา จนไทยรับเอาแบบอย่างมา เรื่องนี้มีแง่ถกเถียงกันได้มาก แต่ก็จะไม่ถกเถียงนะครับ การต่ออายุในกรณีอายุวัฒนกุมาร เป็นการอาศัยเงื่อนไขภายนอกเป็นหลัก คืออาศัยความศักดิ์สิทธิ์ของพระปริตร ไม่ได้เกิดจากเงื่อนไขภายในคือกรรม หรือการกระทำของผู้นั้นเอง ถ้ามันจะศักดิ์สิทธิ์หรือมีผลสำเร็จจริง ก็อาจเป็นเพราะเงื่อนไขอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ก็ควรฟังไว้ ไม่เชื่อก็อย่าดูหมิ่น แต่ในตัวอย่างที่จะเล่าต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ก็ตาม เป็นผลของเงื่อนไขภายในตัวของคนคนนั้นเอง ถ้าจะพูดให้ชัดเจนก็คือ เป็นผลแห่งกรรมดีที่เขาทำขึ้นเอง เล่ากันว่า มีเณรน้อยคนหนึ่ง ถูกอาจารย์พยากรณ์ตามตำราที่เขียนมาว่า จะสิ้นอายุไขภายใน7 วัน เณรน้อยเกิดความเสียใจมาก จึงได้เดินทางออกจากวัด หวังไปตายเอาดาบหน้า ระหว่างทางผ่านทุ่งนาแห่งหนึ่ง เห็นปลาหลายตัวกำลังดิ้นกระเดวกระเดวในน้ำ ซึ่งกำลังแห้งขอด เกิดความสงสารเวทนา จึงนำเอาปลาเหล่านั้นไปปล่อยที่หนองน้ำ ด้วยอานิสงส์การปล่อยปลาที่กำลังจะตายลงหนองน้ำ เท่ากับให้ชีวิตแก่สัตว์ที่กำลังจะตาย เณรน้อยนั้นเลยไม่สิ้นชีวิต เมื่อเลย7 วันที่อาจารย์ขีดเส้นไว้แล้ว จึงกลับมาวัด อาจารย์เห็นเณรไม่ตายดังคำทำนาย จึงเอาตำรามาเผาทิ้งเสียเลย ความจริงแล้ว ถ้าเณรไม่สร้างเงื่อนไขใหม่แก่ชีวิต เณรก็อาจจะตายตามวันเวลาที่หมอดูว่า แต่บังเอิญเณรได้สร้างบุญกุศลใหม่ขึ้นมา ชีวิตของเณรจึงไปต่อได้ ทีนี้มาพิจารณาดูอิทธิบาทสี่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ใครเจริญจนสมบูรณ์เต็มที่แล้ว สามารถต่ออายุได้ ต่อได้อย่างไร อิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะ ความปรารถนาในแง่ดีแง่กุศล ความคิดที่สร้างสรรค์ วิริยะความเพียรต่อเนื่อง ความสู้งาน จิตตะความเอาใจจดจ่อ และวิมังสา กระทำการด้วยปัญญาด้วยความเข้าใจ ถ้าใช้กับงานก็คือรักงานสู้งาน ตั้งใจทำงานให้สำเร็จ คือเอาใจจดจ่อในงานที่ยังทำค้างอยู่แบบกัดไม่ปล่อย พร้อมทั้งคิดวิธีแก้ไขข้อบกพร่อง เติมเสริมต่อให้สมบูรณ์ เขาว่าความรักความพยายามเป็นต้นนี้ เป็นพลังขับเคลื่อนให้ยืดอายุได้ เช่นอายุทำท่าจะสิ้นในปีนี้ แต่ไม่ยักตาย เพราะอะไร เพราะคนที่รักงานและใฝ่งานเป็นอย่างมาก กระแสความรักความปรารถนาจะแรงมาก มากขนาดว่าฉันยังตายไม่ได้ ถ้างานนี้ยังไม่สำเร็จ จิตก็จะสั่งไปทางร่างกาย ซึ่งกำลังง่อยเปลี้ยเต็มที่ ว่าเอ็งตายไม่ได้ งานยังไม่เสร็จ เอ็งจะต้องอยู่ต่อไป อะไรประเภทนั้น แล้วมันก็อยู่ได้จริง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับ ไม่ต้องดูอื่นไกล มีเพื่อนอาวุโสคนหนึ่ง เป็นมะเร็งทำคีโม ตามปกติคนจะทำคีโมร่างกายต้องแข็งแรง ไม่งั้นแพ้ยาไปไม่รอด เพื่อนคนนี้ก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่า กูยังไม่ตาย กูจะต้องอยู่ แล้วก็กิน กินมันเข้าไปทั้งๆที่ไม่อยากกิน แต่ต้องฝืนกินอาหารให้มากที่สุด เพื่อจะให้มีกำลังต่อสู้กับยาที่จะให้ด้วย เจตจำนงที่จะอยู่ ความภาคเพียรที่จะช่วยให้มีชีวิตอยู่ ใจที่จดจ่ออยู่กับความมีชีวิตอยู่ และการกระทำที่เกี่ยวข้องด้วยปัญญา ทั้งหมดนี้เป็นอิทธิบาทสี่ แล้วแกก็สู้กับการให้ยาของหมอได้ เหนือสิ่งอื่นใด จิตใจแกแข็งแกร่ง ไม่ตกไม่หดหู่ มีความรื่นเริงภายในตลอดเวลา ไม่นานคนนี้ก็หายจากโรคมะเร็งเป็นที่มหัศจรรย์ อีกเรื่องหนึ่งนักมวยคนหนึ่ง ชื่อป่าเทียนซ่า ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำคอหัก หมอต่อให้ไม่ตาย แต่หมอบอกว่าชกมวยอีกไม่ได้ แต่นายคนนี้บอกตัวเองว่า ข้าจะต้องชกได้ ความรักความเพียรความบากบั่นเพื่อคืนสู่สังเวียนให้ได้ ความเอาใจจดจ่อต่อการชกมวย สั่งตัวเองว่า เอ็งจะต้องหาย เอ็งจะต้องชกมวยได้ พยายามฝึกฝนตัวเองด้วยความเพียรและปัญญา ในที่สุด แกก็สามารถหายขาดและคืนสู่สังเวียนได้ นี่แหละครับ อิทธิบาท 4 ถ้าบำเพ็ญจนถึงที่สุดแล้ว อย่าว่าแต่สามารถช่วยให้ทำงานสำเร็จได้เลย แม้ชีวิตที่จะดับมิดับแล ก็สามารถจะยืดต่อไปได้ แต่ต้องใช้กับเรื่องสร้างสรรค์ เป็นบุญเป็นกุศล เอื้อต่อคุณธรรมนะครับ ถ้าเป็นเรื่องทุจริตหนีภาษีคอร์รัปชัน ถูกถอดจากตำแหน่งถึงจะมีฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา ที่แฝงพยาบาทว่าข้าจะต้องเอาคืน จะต้องทำกลับคืนคนที่ทำข้าให้ได้ อย่างนี้ต่ออายุไม่ได้ มีแต่จะทำให้อายุสั้นลงอย่างเดียว